ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ดินี่นี่ธรรมดานะมันต้องแบบชี้ชี้อย่างเงี้ย <laughs> นี่นี่อย่าธรรมดา นี่เฉยๆมากเฉยๆมากนะอ่ะตอนนี้นะคะ
ไม่กล้าไม่กล้า <laughs>
เรียกว่านะคะเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่
ฮะ
ต้องมาดูบ้าน เพราะว่าพี่สมุทรทำทุกอย่าง ออกแบบทุกอย่าง ประดิษฐ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้
ใช่ฮะ
ก่อนอื่นถามนิดนึงอะว่าแรงบันดาลใจในการเนี่ยรูปแบบต่างๆมาจากไหนคะ
คือเราเอ่อผมเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่บอกตอนแรกว่าอยากอยากจะเป็นสถาปนิก
ค่ะ
เริ่มต้นเลย
อ่าฮะ
ในความฝังใจมันก็ยังมีอยู่คือเอ่อสมัยเรียนจิตรกรรม
ค่ะ
เข้าห้องสมุดก็จะเปิดดูเอ่อพวกสถาปัตย์ต่างๆ
อือหืออือหือ
คือชอบการตกแต่งด้วย
ค่ะ
นะก็เลย พอเราเรียนจิตรกรรมเนี่ยเราคิดว่าถ้าถ้าเราเรียนถึงเรื่องความงามเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะความเป็นอยู่เนี่ยมันควรจะมันควรจะสวยด้วยนะ
อือหือ
คือเหมือนเหมือนเหมือนหนูบอกเนี่ยงานพี่สมบูรณ์สวยจังเลยแต่พอดูบ้านแล้วมันแบบ มันขัดกันเหลือเกิน
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วเราคาดหวังว่าเวลาผมซื้อหนังสือเนี่ยผมชอบหนังสือเรื่องศิลปินกับบ้านบ้านของศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าบ้านเนี่ยเป็นการสะท้อนตัวตนของศิลปิน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือชอบมากเวลาศิลปินกับสตูดิโอทุกอย่างเนี่ย
อือหือ
มันจะเป็นอันอันเดียวกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ อือหือ
แล้วผมคิดว่า เราควรจะทำให้แฟนคลับเนี่ยไม่ควรจะเสียใจ
อื
คือคือถ้าบ้านศักดิ์วุฒิแบบแค่ซุกซุกหัวนอนเนี่ยมันก็คงจะ
ม
ไม่น่าจะดี
ค่ะอ่ะ แล้วเริ่มต้นเลยจากตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยโถส่วนเนี้ย
นี่คือเข้าจากบ้านก็จะเจอส่วนเนี้ยจริงๆมันจะดูเรียบเรียบร้อยนี่ของมันเยอะมาก
อันนี้คือการจัดแบบศิลปะ
ไม่ใช่ฮะ <laughs> จากจากความจำเป็นคือมันมันควรจะมีอันนี้อันอันเดียวนะฮะแต่อันเนี้ยพอดีตั้งไว้สำหรับถ่ายรูปก๊อปปี้รูปก็เลย
ค่ะ ค่ะ
คาไว้อย่างเงี้ย
อือหือ
นะก็จะเอาหนังสือมากองกองไว้มันเป็นเครื่อง ดัดแปลงจากเครื่องบดบดปลาหมึกสักอย่างแล้วก็เอาไปเป็นโต๊ะ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็รกหน่อยเพราะว่ากำลังบ้าจักรยานก็ทุกอย่างก็ที่เป็นจักรยานก็กองกองอยู่
นะคะ อืม ค่ะ อันนี้คือจะเป็นโถงเหมือนโถงรับรอง โถงกลาง
ใช่ฮะคือแสงตรงเนี้ย มันมัน
เออ
มันเป็นโถงที่จะ ทำงานด้วยแล้วก็เป็น
ค่ะ
การก๊อปปี้รูปก็ดีเพราะเป็นแสงที่ลงลงลงมาเฉียงมา
อันนี้คือตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ตั้งใจไว้คือบ้านหลังเนี้ย ทำเป็นเป็นบ้านหลังที่สองนะฮะก็เลยเริ่มเริ่ม
ค่ะ
แก้ไขปัญหาเก่าคือการที่มีแสงน้อยในบ้านหลังหลังแรก
อือฮึ
นะฮะแล้วก็จะมี
ค่ะ
เอ่อเนี่ยนี่คือมุมมุมทำงานฮะ
อ่าฮะทำงาน ส่วนของโซนตรงนี้ล่ะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ อันเนี้ยอย่างอย่างอย่างที่โยบอกก็มีการออกแบบเลยว่าที่เก็บกระดาษเราต้องไซส์ยังไงเพื่อมาวางตรงนี้ทุกอย่างก็ก็ก็เป็นสไตล์ศักดิ์วุฒิ
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
นะฮะ คือจริงๆมันมันเริ่มจากการ
ว่าจะมีไซส์ขนาดไหน
ออกแบบกรอบรูปก่อนเลย
ค่ะ
แล้วมันก็เริ่ม
อย่างที่เห็นกรอบรูปทั้งหมดนี่ก็คือเป็นกรอบรูปที่พี่ออกแบบเอง
กลายพันธุ์ ใช่ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่นี่คือเอากรอบรูปที่มีอยู่แล้วแล้วมาสร้างใหม่
อือฮึ
คือกรอบรูปศักดิ์วุฒิเนี่ย จะไม่ได้แบบไปเดินตลาดแล้วซื้อมาได้เพราะเพราะเราต้องต้องเอาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ แต่ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่รื่นเริงบันเทิงใจ
ใช่เป็นเป็นเป็นห้องฟังฟังเพลง
นี่คุณผู้ชมมาดูอันนี้ นี่เลยนะคะ
นะ อันนี้ก็เป็นมุม
เครื่องเสียงต้องบอกว่าอะไรนะ เครื่องเครื่องเสียงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ยี่ห้ออะไรมาคะ
ยี่ห้อศักดิ์วุฒิ
สักวุฒิ
รุ่นอาจารย์ศิลป์พีระศรี
อ่านะคะ
เพราะเพราะว่าทุกอันจะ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 มีรูปอาจารย์ศิลป์นะฮะแปะอยู่
ค่ะ อ่านะคะ เขาบอกว่าทำไมไหมคะที่นี่เนี่ยเมื่อสักครู่ฟังแล้วว่าเสียงเพลงดีมากพี่เปิดฟังให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ฮะก็จะเป็นเป็นเป็นเพลงที่ผมฟังประจำนะครับเพลงนี้เป็นเพลงเพลงเพลงชอบ
อ่านะคะ นี่นะคะ
นะครับนับร่องก่อนงง
เวลาดูต้องดูตรงให้ถูกร่องใช่ไหมคะ อ่านะคะ โอ้โห
เป็นเพลงที่ฟังตอนทำงานและตอนอะไรเงี้ย
ค่ะ คือแนวเพลงของพี่ศักดิ์วุฒิจะชอบฟังเพลงแบบเพลงนี้
เพลงเก่า
นะคะ อย่างเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นนี่คือที่ซับเสียงซับเบสใช่ไหมคะ
เขาบอกควรจะมีพรมเพื่อซับเบส
อืม โอ้โห ขอบอกอันนี้คือความลับของศักดิ์วุฒิว่าเทคนิคการวาดภาพได้ดี คือฟังเพลงนี้
เพลง คือเศร้า
แล้วก็วาดไป
ใช่ฮะ
เออ
แต่จริงๆฟังจริงๆอ่ะต้องเป็นซีดีเพราะอันเนี้ยมันหมดแผ่นใช่ไหมฮะพอหมด
อ่าฮะ ค่ะ <laughs> โหดแฟน
หมดแผ่นแล้วมันแผ่นเสียงมันแพงมาก
อ่าฮะ
แผ่นเสียงมันแพงแพงกว่าทองคำอีก
ค่ะ อือหือ
หัวเข็มด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือว่าเป็นเป็นในส่วนของทั้งโซนทำงาน แล้วก็โซนรีแลกซ์
ส่วนใช่คือตอนเย็นๆถ้าเบื่อก็จะมานั่งเนี้ยกินกาแฟแล้วเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็ฟังเพลง
อืม แล้วอย่างไลฟ์สไตล์ของพี่อะ
ก็มันซ้ำๆมาตื่นมาก็ กินกาแฟ
อือหือ
รอบิวอารมณ์แล้วก็เริ่มเขียนรูปเปิดเพลง
อืม อือหือ อือหือ
ถ้าวันไหนมีเสียงเพลงก็คืออยู่บ้านเขียนรูป
อือหือ แล้วอย่างนี้อย่างตอนเย็นๆมีไปปาร์ตี้ไหนหรือเปล่า
ถ้าเอ่อถ้าไม่มีก็ วิ่งเล่นอยู่แถวแถวเนี้ยฮะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นไม่ไม่ไหวเพราะมันมันมันมีมันไม่
อ้าวเห็นจักรยานเยอะมากเลย
จักรยานไปปั่นสนามเขียวแต่แต่ที่นี่มันเด็กเด็กเด็กมันเยอะเด็กมันเยอะ
อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่านะคะเห็นอย่างเงี้ยนะคะหุ่นเท่ๆแบบเนี้ย
อือหือ
พี่สุเขาเคยเป็นนักมวยด้วย
ไม่เคย
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
เคย เคยไปซ้อมซ้อมมวย
อ๋อตายนึกว่าเป็นนักมวยด้วย
แล้วก็แต่อินไงอินอินก็
อ๋อ
ก็เลยทำนักมวย
ค่ะ
ชื่อชื่อ ศักดิ์วุฒิสิทธิ์เจริญทองกับ วิเศษมณีสิทธิ์เจริญทอง
อืม
มวยปักใต้ผู้ไม่เคยแพ้คะแนนใคร
นี่
แพ้น็อกอย่างเดียวเลย
<laughs> จะบอกว่าทำไมไม่อินไม่อินนะข้างบนเนี่ย มีนี่ด้วย มีอะไรกระสอบทราย
อ๋ออันนั้นเคยเคยเคยมีเพราะ ตอนหลังเนี่ยหมอก็บอกห้ามเพราะผมผมเป็นโรคตาเขาบอกห้ามกระเทือนก็เลยเลิกเลิกเลิกต่อยเพราะเวลามันต่อยมันมันกระเทือนมาตามมือตามตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอือ
มันมันมันรุนแรงไปหน่อย
ค่ะและอันนี้อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เดิมเนี่ยมันเป็นเขาว่าเป็นเครื่องบดข้าวโพด
ค่ะ
แล้วผมก็นั่งดูคือผมชอบฟอร์มมันเนี่ยฟอร์มฟอร์มที่มันเป็นเป็นเป็นเครื่องจักรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เอามาคิดว่า เออเรามาทำอะไรได้
ค่ะ
ผมคิดถึงฐานวางรูปปั้น
ค่ะ
ก็เลยมาดีไซน์เพิ่มเพิ่มฐานแผ่นนี้ขึ้นมากับพื้นล่างนะให้ให้ให้เป็นสไตล์ที่ผมชอบ
ค่ะ อือหือ
ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นฐานเนี่ยวางวางรูปปั้นพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ติดยี่ห้อศักดิ์วุฒิวันเนี้ย
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็ไปได้ไอเนี้ยมันเป็นเตา เตาฝรั่ง
ค่ะ
ที่เราคิดยังไงคือมันสั้นมันเป็นเตาที่ยัดกับฝานะฮะแล้วก็มาดีไซน์ส่วนนี้เพิ่มเพื่อเก็บพวกหม้อรามชามไหทุกอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำต่อมาก็ติดเป็นงานดีไซน์ของศักดิ์วุฒิคือเอาของที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่มันใช้ประโยชน์ ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มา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 สร้างใหม่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นเวลาว่างของพี่ศักดิ์วุฒิจะอยู่ที่ไหนถ้าเป็นโยโย่คงคิดว่าคงจะเดินตามหาใช่ไหม
ใช่ใช่เดินเดินเดินตามร้านของเก่าเสื้อเสื้อผ้าเก่าแล้วก็อย่างเงี้ยคือเวลาไปก็จะหิ้วมาจากเมืองนอกคือแบบ
อ่า เนี่ยชอบมากอ่ะ
คือแบบหิ้วหิ้วมาเลยคือแบบกัดฟันเลย
ค่ะ
คือเป็นเป็นเป็นคนบ้า
แบกมาเลย
ทองแดงกับกับทองมากคือชอบชอบทุกอย่างที่ที่เป็นทองแดงกับทองผนังเนี่ยฮะมันเป็นตู้เย็นพอวางปุ๊บเนี่ยมันมันจะโดด
อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเป็นมันโดดจากทุกอย่างในในในบ้านเลยมันเป็นตู้เย็น
ที่มันจะความเป็นไม้
ใช่ก็เลยทำตัวครอบเข้าไปปิดเลยแล้วก็ใช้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 เป็นประโยชน์แบบเก็บ
อือฮึ
ถ้วยรามชามชามไหก็เนี่ย
ว้าว ตายแล้วพี่ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ก็ทำเองหมดเลยก็นี่ก็ซื้อพวกของเก่า
อือฮึ ค่ะ
ทุกอย่างโต๊ะในยุคยุค อาร์เดโคนะผมชอบ
อือฮึ
ก็จะสะสมรูปปั้นอาจารย์ศิลป์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋ออย่างหนึ่งคือว่าพี่ก็จะมีภาพที่แบบเป็นงานของอาจารย์เป็นรูปปั้นของอาจารย์ศิลป์เยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่า
ค่ะ
เราเรียนศิลป์ศิลปากรนะฮะก็ต้องมีรูปของครูบาอาจารย์ไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าแม้ทั้งเนี่ยเห็นไหมมีคนเมาส์บอกว่าแม้ทั้งที่ติดหลอดไฟโคมไฟก็เป็นยี่ห้อ ศักดิ์วุฒิ
ใช่คือคือเอ่อในในไหนก็ในไหนไหนแล้วก็เต็มที่ไปเลยเครื่องเสียงอย่างเงี้ย เราก็ไปจ้างเขาทำเครื่องเสียงขึ้นมาแล้วเราก็ติดยี่ห้อแล้วก็ดีไซน์มา
ค่ะ อันนี้ไฟมันขึ้นได้จริงๆไหมคะ
เล่นได้จริงเป็นเครื่องเสียงจริง
อ่า
แต่แต่เป็นฝีมือคนไทยนะฮะ
อือฮึ
เป็นเพื่อนกันก็ให้ให้เขาทำขึ้นมา
ค่ะ
คือกรอบรูปเนี่ยแต่ละกรอบของงานศักดิ์วุฒินี่แพงมาก
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนเขาเขาไม่ลงทุนเลยฮะก็เรียกว่าการการดีไซน์นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ทุกอย่างมันมันมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนคือหนูจะไม่เคยเห็นที่ที่ไหนอะ
ค่ะจริงๆพี่สามีเป็นคนที่เนียบเนียบเนียบทุกอย่างหรือเปล่า
บางเรื่องฮะบางเรื่องบางเรื่องคือบ้านจะไม่เรียบจะรกๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมัน
อือฮึ อ่ะ
มันเป็นชีวิตอะฮะ
อ่ะฮะ
คือถ้าเก็บทุกวันมันมันไม่ไหวมันแข็ง
ค่ะและอันนี้อย่างที่บอกว่าหนึ่งนะเขาจะบอกเลยว่า ดุมากอันนี้จริงปะ
คือมันคงขี้หงุดหงิดคือเห็นอะไรที่ที่มันไม่เข้าท่าก็อาจอาจจะมีปี๊ดบ้างแต่ตอนเนี้ย ดีขึ้น
อือหือ ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเขาบอกว่าขี้วีเนี่ย มีไหม
น้อยมากน้อยมากถ้าเทียบกับ
อือหือ
เอ่อถ้าถ้าเทียบกับชื่อผมว่าผมน้อยมากไม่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 มีนอกจาก
อือหือ
มันทนไม่ไหวจริงๆก็มันก็มีปี๊ดบ้าง
ค่ะ
ตามตามภาษาคนสูงอายุ
<laughs> อย่างนั้น
คือ
อ่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่าความเป็นศักดิ์วุฒิจริงๆแล้วศักดิ์วุฒิคืออะไรคืออะไร
ก็อย่างที่บอกคือถ้าเราเกิดมาโชคดีได้ได้ทำทุกอย่างอย่างอย่างที่เราตั้งใจนะ
ค่ะ
ผมว่าเรื่องดีคืออย่างที่ผมอยากอย่างที่อย่างที่บอกศักดิ์วุฒิก็คือเนี่ย คือมนุษย์ศิลปะที่ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะเขียนรูปออกแบบดีไซน์การใช้ชีวิต
อือฮึ ค่ะ
เหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกของของเราเองโลกของศักดิ์วุฒิคือ
ค่ะ
คือมันสนุกที่เรามองไปไหนก็มีสิ่งที่เราออกแบบมันมันเออ
ค่ะ
มันเป็นความฝันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ทุกคนเห็นว่าเออมันสวย
ค่ะ
คือไม่ได้คิดเองเออเองแบบ เอ่อมันโยบอกว่าสวยตรงไหนวะมึงปะยี่ห้อมึงตู้มันมันมันลักกี้บอกว่าคืออะไรเงี้ยคือมัน
อ่าอ่า อ่าฮะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นคือเป็นการยอมรับว่าเออ
ค่ะ
เหมือนเหมือนบางคนเข้ามาดูเขาบอกอย่างเงี้ย คนเรียนมาทำทำไม่ได้คือคนเรียนโดยตรงทำไม่ได้เพราะเขาจะคิดเรื่อง
อือฮึ
เรื่องหลัก
อ่าหลังนั่นอือฮึ
เรื่อง เรื่องหลักการเรื่องโครงสร้างที่มันมันจะจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เวลาเราไม่เรียนเนี่ยเราสามารถทำโดยที่เราไม่ต้องคิด
ค่ะ
เหมือนกับที่เอาเอามาต่อกันอย่างเงี้ยเอาความเรียบง่ายกับความที่มันเยอะมาต่อกันซึ่งคนอื่นเขาเขาเขาคงไม่ได้คิดอย่างนี้
อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ
มันก็สนุกดี
อันนี้แหละ คือความเป็นศักดิ์แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าอันนี้เรื่องของการออกแบบนะนี่ออกช่วงหน้าพี่ต้องมาสาธิตให้ดูหน่อยเราเห็นแนวความคิดเรื่องของการออกแบบแล้วไงเราก็ต้องมาเห็น
ยังมีอีกเหรอ สาธิต เอ่อ
อีกบทบาทหนึ่งนิดนึงได้ไหมอะ
อืม เชื่อไหมว่าเขียนเองเนี่ย
เออ
ไม่ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อเขียนเองแต่ต้องติดตามในช่วงหน้านะคะ